ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพารับกันนั่นก็คือ Mr. Poop and SpongeBob นะผมของชิ้นนี้นะครับแจกกันทั้งหมด 10,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกแล้วผมประมาณ 2,000 ชิ้นนะครับส่วน map ที่เราจะต้องเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Car Dealership นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map ตัว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นะเพื่อนใครที่เข้าเกมมาแล้วผมอันนี้เนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมตรงด้านอีเวนต์ตรงนี้นะผมนี่เลยครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดอีเวนต์มานั้นเพื่อนแล้วกด teleport มาผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะมาโผล่ที่เดียวกับผมนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็ quest วันนี้นะผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่2อย่างเท่านั้นนั้นเพื่อนอย่างแรกนะผมก็คือการแข่งทั้งหมด3รอบนะผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือการเก็บดาวภายใน map นะผมเป็นจำนวน20อันนั่นเองเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำในส่วนของ quest แรกก่อนเลยแล้วกันนะผมใครที่เข้ามาปุ๊บให้เพื่อนคุยกับสปอนบ๊อบตรงนี้ก่อน1ทีนั้นเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเขาจะให้รถเรามา1คันใช่ไหมอันนี้เพื่อนๆสามารถกดลงรถดูได้เลยครับผมนี่เลยครับผม รถเหลือเพื่อนๆก็กดได้ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะแค่นี้เองเสร็จแล้วผมวิธีการแข่งนั้นเพื่อนอันนี้ให้เพื่อนมาแข่งตรงนี้นั่นเองนะผมอ่ะขับรถมาตรงนี้จากนั้นก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆก็แค่รอ player นะผมอีก4คนนะผมในระหว่างนี้เนี่ยเพื่อนๆจะรอเลยก็ได้หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บดาวก่อนก็ได้นะผมส่วนตัวของผมมีคนไหม ไม่มีคน มีไหมอ่ะน่าจะมีแค่2คนนั้นเพื่อนผมจะเก็บดาวก่อนเลยละกันนะผมตรงนี้นะซึ่งดาวนะผมมันจะอยู่ภายใน map นะผม20ดวงนั้นเพื่อนอยู่แค่ในเมืองเท่านั้นนะผมเพื่อนๆเนี่ยสามารถวิ่งเก็บกันได้เลยครับผมอ่ะเก็บไปได้เลย อ้าว เฮ้ยโอเคครับผม1ดวงนั้นเพื่อนดู quest ตรงนี้ก็ได้นะผมโอเค แล้วก็ดวงที่2ครับ เก็บไปได้เลยนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมกอภาพไปไวแทนละกันนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็เก็บมา15อันนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมขอไปแข่งอันนี้ต่อละกันนะผมเดี๋ยวผมจะตัดเป็นช่วงๆให้ละกันนะผมเพราะนี้มันมีคนพอดีงั้นเพื่อน เรียบร้อยครับผมอ่ะ1รอบนั้นเพื่อนก็ได้ประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็เหลือแข่งอีก2รอบนั้นเพื่อนก็ผมจะแข่งให้เสร็จเลยละกันและส่วนอีก5อันที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บเอาละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่ผมแข่งเสร็จเลยละกันนะผม3รอบนะครับเอาแล้วผมอ่ะหลังจากที่ผมแข่งมาเสร็จแล้วนั้นเพื่อน3รอบนะผมตอนนี้ quest ของผมเนี่ยก็เก็บอีก5อันเท่านั้นเองครับผมดาวนะอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนรถแล้ววิ่งไปหาก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนอีก5ดวงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนนะผมแต่น้องในนี้ที่ผมไปถามมานั้นเพื่อนน้องเขาบอกว่ามันอยู่ในเมืองหมดเลยนั่นเองนั้นเพื่อนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างผมขออนุญาตขับหาก่อนเลยละกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาให้เป็นช่วงๆเอาแล้วเพื่อนก็จำบริเวณรอบๆไว้ละกันนะผม5อันนั้นเพื่อนอ่ะอันที่16อยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนอ่ะบริเวณทางขึ้นสะพานนะผมทางไปทะเลทรายนะผมอ่ะก็วิ่งไปเก็บได้เลยผมอันที่16อันที่17นั้นเพื่อน17จะอยู่บนตึกตรงนี้นะผมถ้าวิ่งทางทะเลทรายเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถวิ่งตรงมาได้เลยนะผมอันนี้ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะ บนตึกตรงนี้ผมวิ่งขึ้นไปได้เลย ดวงที่18นั้นเพื่อนดวงที่18จะอยู่บริเวณนี้นะผมนี่เลยเพื่อนมองรอบๆเอาละกันนะผมมีดอกไม้อย่างนี้นั้นเพื่อนถนนอย่างนี้นะผมโอเคนี่เลยครับผมระหว่างตึก2อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็อันที่20นั้นเพื่อนโอ้โหอยู่ใต้สะพานอ่ะอันตรงนี้นะผมสะพานมันจะเป็นอ่ะระหว่างตึก2ชั้นละกันจุดสังเกตตรงนี้ละกันนะผมอันสุดท้ายนะก็กระโดดลงไปเก็บได้เลยนะครับแล้วก็เห็นว่าคืนนี้ผมน่าจะมีของลงมาอีกนั้นเพื่อนใครที่แบบยังไม่นอนหรือว่ากลัวทำ quest ไม่ทันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาใน Discord ก็ได้นั้นเพื่อนเพราะบางทีใน Discord นะผมจะมีน้องอัปเดตข่าวสารให้อยู่ตลอดนะผมวันนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเสพข่าวได้เลยครับผมน่าจะไวกว่าที่ผมอัดคลิปนะผมเพราะผมไม่รู้กันว่าผมจะอัดคลิปทันหรือเปล่านะผมอันนี้ก็กดเคลมได้แล้วผมสำหรับคนไหนที่ทำจนครบแล้วนะผม2 quest นะก็กดรับตรงนี้ได้เลย น่าจะเป็นเกมทางด้านขวามือตรงนี้นั้นเพื่อนเนี้ยผม6 5เกม6เกมประมาณนี้ผมก็คอยติดตามข่าวได้ใน Discord เลยนะครับอ่ะ แค่นี้ผมเสร็จแล้วเหมือนเดิมผมขออนุญาตออกไปดูเลขสักนิดนึงแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขเท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนด้านหลังนั่นเองนั้นเพื่อนใช่ไหมโอเคใช่จริงๆด้วยครับผมนี่เลยครับผมรถสปอนบ๊อบอันนี้ครับผมเฮ้ยน่ารักอยู่นะ อ่ะขออนุญาตดูเลขครับผมเลขที่ออกคือ ปั๊บโอเคครับผม5,200นั้นเพื่อนใครที่เห็นคลิปนี้นะผมของน่าจะเหลือประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 ชิ้นประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนเพราะเมื่อกี้ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโปรลงแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วคน on ในเกมเนี่ยตอนนี้อยู่ 21,000 คนนะผมใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไปเช็คของก่อนทำกันด้วยนะครับเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามไม่สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ